สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3คือจบกันวันเสาร์ที่25มิถุนายน2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่25มิถุนายนนะครับ2565นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือมนพิชิตแดนเซนจิวรี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับพิกัด117ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเสือดำสอคงมีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชระชัยแดงเขาทรายพิกัด135ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดทองไทยสอสมหมายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99พิกัด131ปอนด์ต่อ133ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือซันโตสพักยก PK นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินสิงห์มาวินพิกัด108ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็น และก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ 100% นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลขสีนะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่25มิถุนายน2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของคุณวิชาญจันทรวิสูตรนะครับหรือว่าแม็กจันดีนะครับโปรโมเตอร์ในศึกพลังใหม่นะครับก็ถือว่าวันนี้มีมวยรอบให้ลุ้นกัน1คู่นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1นี่ฝ่ายแดงก็คือมนพิชิตแดนเซนจิวรี่นะครับหรือว่าประกายเพชรแดนเซนจิวรี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับหรือว่าแจ็คกี้ยิมนะครับพิกัด117ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับมนพิชิตนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัย19ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับมีทางด้านเสียตั้มกิรติเจริญลาภนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมนพิชิตนี่เป็นมวยขวานะครับเข่าอาชีพเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงนะครับเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยเอาชนะคะแนนมา1ครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายแดงมนพิชิตก็มีแพ้คะแนนเลิฟอินนะครับภูทานรีสอร์ทที่จังหวัดสงขลานะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยก3พรวิมุตเกลือแร่1ทีนะครับที่ราชดำเนินล่าสุดนี้ชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นชนะไปแบบเบียดเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนี่แพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่นี่ก็เป็นนักชกจากนครพนมนะครับวัย 21 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับลูฟี่นี่เป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะขวาต่อยฝาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับเหลี่ยมเข่าจับตีไล่แขนกดตีบู๊ดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินลูฟี่มีแพ้คะแนนคนเหล็กชอแชมเปี้ยนนะครับที่แม็กซ์มวยไทยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยก3เริงนรงค์ซีโอปอนะครับที่ราชดำเนินล่าสุดนี้แพ้คะแนนมนพิชิตแดนเซนจิวรี่นะครับที่ราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี้แพ้ไป2ไฟต์นะครับแล้วก็ชนะ1ไฟต์นะครับก็ถือว่าฟอร์มก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้พลิกสถิติเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นชกกันที่พิกัด118ปอนด์นะครับชกกันได้เบียดคู่ขี้มากนะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับมนพิชิตที่เฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านลูฟี่มาในไฟต์ล่าสุดก็ต้องบอกว่าชนะไปแบบฉิวเฉียดเลยนะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่เวที ศึกจ้าวมวยไทยแห่งนี้นะครับแล้วก็มีการปรับเวทพิกัดลดมาอีก1ปอนด์นะครับวันนี้จะชกกันที่พิกัด117ปอนด์นะครับก็ถือว่าน่าจะยังใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีเหมือนเดิมนะครับลูกขยันนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่นี่ก็เปิดเกมเตะต่อยรุนแรงปั้มรัดมัดตีนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกชัดเจนนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดักแทงเข่านะครับไล่แขนมีศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายลูกชัดเจนนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงมนพิชิตแดนเซนจิวรี่นะครับวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพิชิตแดนเซนจิวรี่นะครับดูว่าความชัดเจนนะครับอาวุธหนักๆอยู่ที่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับอันนี้ถ้ากรรมการชอบลูกหนักนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงเลยมนพิชิตแดนเซนจิวรี่นะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงไปได้แบบสนุกแล้วก็เบียดอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่เปิดหัวศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพิชิตแดนเซนจิวรี่ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเสือดำสอคงมีนะครับหรือว่าสอพงอมรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชรชัยแดงเขาทรายนะครับหรือว่าสำออยน้อยแดงเขาทรายพิกัด135ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเสือดำนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัย 21 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพงอมรครับโดยมีเซียมอนผักสดนะครับพงอมรพิกุลชัยพัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเสือดำนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับวงในมีไล่แขนขวางค้ำแทงดันแทงหมัดหนักศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครนี่จะไม่เคยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างเลยนะครับส่วนสูงนี่180เซนติเมตรเลยนะครับวันนี้ก็ยังดูได้สูงได้ลอยกว่าคู่ต่อสู้ด้วยซ้ำไปนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเสือดำมีแพ้คะแนนราชศักดิ์ทีเด็ด99ที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็หายไปปีเศษๆนะครับกลับมาไฟล่าสุดในรอบ1ปีเศษๆก็ชนะคะแนนหนองคาย FA Group ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้พลิกชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างชาติมังกรช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับก่อนชกก็ดูว่าเป็นรองนะครับสถานการณ์ดูเป็นรองแต่สุดท้ายก็พลิกเอามากลับมาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างชาติมังกรช5พยัคฆ์ไปได้แบบสวยงามเลยนะครับในไฟล่าสุด3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเสือดำก็แพ้1ไฟชนะไป2ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชระชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกำแพงเพชรวัย 21 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่วพลำปางครับมีทางด้านหมวดดับลำปางร้อยตำรวจโทประดับสุรินโทนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับทางด้านวัชระชัยนี่ก็เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวนะครับแข้งซ้ายแรงคล้องคอล็อกตีเหนียวแน่นยัดไส้แรงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าก็ช่วงหลังฟอร์มการชกอาจจะดู drop ๆลงไปนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินวัชระชัยแพ้คะแนนเด็ดทรงวุฒิสิทธิ์ดรชาญชัยนะครับที่อตก3นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนให้กับ2ฝั่งโขง FA Group ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดยังไม่ชนะใครเลยนะครับวันนี้ก็หวังอย่างยิ่งที่จะมาแจ้งเกิดในไฟต์นี้นะครับเก๋ากระดูกดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชระชัยแดงเขาทรายนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายหนุ่มสดห้าวแล้วก็ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้สูงได้ลอยก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือดำสอคงมีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะฝ่ายล่าสุดที่เอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างชาติมังกรช5พยัคฆ์วันนั้นก็ดูว่าชกโชว์ฟอร์มไว้สวยงามเลยนะครับวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วก็ยังชอบความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือดำสอคงมีนะครับจังหวะฝีมือวงนอกนี่ดูว่าอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับวันนี้น่าจะอาศัยความยาวนะครับ ชิงทำก่อนนะครับแล้วสุดท้ายก็เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านวัชรชัยแดงขาวสายไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือดำสอคงมีครับ มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดทองไทยส.สมหมายนะครับหรือว่าปอเตลกุลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99หรือว่าสจโอเลยโสธรนะครับพิกัดต่อกัน2ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงยอดธงไทยต่อย131ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดดวงเล็กต่อย133ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงนะครับต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดธงไทยนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงวัย 28 ปีนะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ TBM ยิมนะครับมีทางด้านเสียตั้มกีรติเจริญลาภนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสียสมหมายสกุลเมตตานะครับผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านยอดธงไทยยอดธงไทยนี้เป็นประเภทมวย2แข้ง2กาดนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงชกดีนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดขวางหน้าดันแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาก็เยอะเลยนะครับดีกีนะครับแชมป์130 ปอนด์เวทีราชดำเนินด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงยอดธงไทยมีชนะคะแนนเพชรสุขุมวิทบอยบางนาที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นก็ ชิงแชมป์130 ปอนด์เวทีราชดำเนินนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปนะครับแล้วก็หายไป1ปีนะครับหายไป1ปีกลับมาไฟแรกในรอบ1ปีก็สะดุดแพ้คะแนนให้กับเพชรพงันมรัตนบัณฑิตที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ก็ไปแพ้คะแนนให้กับเพชรวสอนบอยบางนาที่ราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนั้นโดนศอกเสียอาการก็พลิกแพ้ไปนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงยอดธงไทยก็ชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดดวงเล็กนี่นักชกวัย 17 ปีนะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 นะครับมีเฮียตีสะพานควายสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเด็ดดวงเล็กนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งขวาแรงนะครับขวางหน้าเสียบแหลมอาวุธรุนแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับหนุ่มสดห้าวร่างกายดี3ฟอร์มหลังนี้ก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเด็ดดวงเล็กนะครับมีชนะคะแนนฟ้ามีชัยดาบรันสารคามที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนสอนนารายนายกป๊อตกบินบุรีที่เวทีรังสิตล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนสุรชัยสอสมหมายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับดูว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับยอดธงไทยสอสมหมายชื่อมวยมาก่อนครับคู่นี้ก็น่าจะเป็นนักมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าคู่นี้ก็น่าจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับเพราะว่าเข้ามาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเก๋ากระดูกดีนี่อยู่กับทางนั้นฝ่ายแดงยอดธงไทยสอสมหมายปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับสภาพร่างกายหนุ่มสดห้าวก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดดวงเล็กที่เด็ด99นะครับ แต่วันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดธงไทยสอสมหมายนะครับดูว่าจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับเก๋าด้วยกระดูกดีแต่สภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าความเก๋าแล้วก็หลักเหลี่ยมมวยเชิงมวยอาวุธเร็วนี่น่าจะช่วยได้เยอะนะครับวันนี้น่าจะ เฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่เอกนำรายการนะครับศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดธงไทยสอสมหมายครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ 100% นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือซันโตสพักยก PK นะครับหรือว่าหมูปิ้งมิวสิกนะครับหรือว่าเพชรสาริตเกลือแร่1ทีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับหรือว่าห้างทองเมลดาพิกัด108ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงซันโตสนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย 23 ปีนะครับเที่ยวนี้ก็ไปฝากเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่มีนะโยธินนะครับโดยมีทางด้านเสี่ยเก่งนะครับพลังวิมุตตินะครับวรรณรัตน์สิริรัตน์นะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านซันโตสนะครับก็ ไปฝากซ้อมอยู่ที่มีนะโยธินนะครับรอวันเปิดค่ายพักยก PK หมูปิ้งมิวสิกอยู่นะครับช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดค่ายก็เลยไปฝากซ้อมอยู่ที่มีนะโยธินนะครับซันโตสนี่ก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านเลยดักสักแข้งขวาแรงหลักเหลี่ยมดีศอกอันตรายร่างกายดูอาจจะดูเป็นรองนะครับช่วงหลังๆนี่ฟอร์มอาจจะดู drop ๆลงไปนะครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังนี่ยังไม่ชนะใครเลยแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ดูได้เปรียบดูมาก่อนนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับซันโตสก็มีแพ้น็อกยก4นะครับเพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมนะครับที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่ราชดำเนินล่าสุดนี้แพ้น็อกยก3ให้กับนำขบวนเอกโบทีมแอนเซลนะครับที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับแล้วก็เป็นการแพ้น็อกถึง2ไฟต์ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าช่วงหลังๆนี่โดนหนักๆแล้วไม่ค่อยชอบนะครับโดนหนักๆแล้วมีแหยงให้เห็นนะครับสำหรับทางด้านซันโตสพักยก PK นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินสิงห์มาวินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับวัย 17 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีทางด้านเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชาสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับเพชรมาวินนี่เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องสูงยาวนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็ววงในนะครับมีขวางหน้าดันแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนเพชรพนมอัจฉริยะประดิษฐ์ที่ราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนวันวิเศษสอเดชพันธ์นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับในศึกสอเดชพันธ์3ฟอร์มหลังนี่ชนะไป2ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟต์นะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสันโตสพักยก PK ครับ วันนี้เทียบกันที่ส่วนสูงก็มองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ยังได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าอยู่ดีนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนี่สันโตสชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดีก็จริงแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงนี้โดนหนักๆแล้วมีสะดุ้งให้เห็นนะครับฉะนั้นเปรียบเทียบไปแล้วนะครับคู่นี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้าย แข้งซ้ายนะครับที่ยาวกว่าแล้วก็ถึงก่อนนะครับหวดแข้งซ้ายแต่ละครั้งนี่ดูว่าถึงก่อนแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างสันโตสพักยก PK ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินสิงห์มาวินครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการอย่าตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ